ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เราเริ่มกันด้วยข้อมูลชุดหนึ่งนะฮะเป็นป้ายที่ติดอยู่หน้าร้านขององค์การเภสัชกรรม ป้ายนี้เป็นป้ายที่ยืนยันว่าองค์การเภสัชกรรม ซึ่งองค์การนี้เป็นหน่วยงานหลักในการผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ ดังนั้นพวกแมสหน้ากากอนามัยเจลอนามัยทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ต้องถูกส่งไปที่บุคลากรทางการแพทย์ก่อนคุณดูนะฮะหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ องค์การเภสัชกรรมกำลังเร่งผลิตและจัดหาให้เพียงพอต่อความต้องการและจำเป็นจะต้องจัดสรรอย่างเหมาะสมที่สุดให้กับกลุ่มเสี่ยงคือบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งประชาชนซึ่งมีความต้องการเป็นจำนวนมากโดยผลิตภัณฑ์ทั้งสองชนิดนั้นจะมีจำหน่ายให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องทุกวันอ้าวย้ำว่าทุกวันแต่บางวันมันไม่มีทำไงเอานี้เรามาตรวจเช็คกันดูกันหน่อยนะฮะว่าจำนวนหน้ากากอนามัยที่มีอยู่ในเมืองไทยนะตอนนี้ที่ตรวจสต็อกกันในกรมการค้าภายในอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพาณิชย์นั้นพอหรือเปล่าเราไปดูกันครับตรงนี้เลยเปี้ยง ไปได้อีกสี่เดือนถามโอ้โหมั่นใจขนาดนั้นได้ยังไงอ่ะจริงป่ะเนี่ยคือบางร้านมันไม่มีมาเป็นสัปดาห์แล้วอะครับแต่ยืนยันว่าเป็นแบบนี้
ผมกี้ขายผ้าทอและผ้าบาติกช่วงนี้ขายไม่ได้เลยครับ
ดิฉันนกยูงขายแมสช่วงนี้ขายดีดีค่ะ แมสไหมคะ แมสค่ะ ถูกๆเลยค่ะ สนใจไหมคะ
ผ้าทอครับ
ชิ้นละสามสิบบาทค่ะ
ผ้าทอครับแลกไปดูก่อนได้นะครับ
สนใจไหมคะ ดูได้เลยนะคะ
ขายยังไงคะ
ชิ้นละสามสิบค่ะ
ฉันเอาหมดนี่เลยค่ะ
อ้าว คุณแบ่งให้คนอื่นบ้างสิ
อ้าวก็ฉันมาก่อนอ่ะ
เดี๋ยว
แม่ค้า
เดี๋ยวแบ่งให้คนละครึ่งดีไหมคะ แบบได้
ไม่ได้ฉันมาก่อนฉันจะเอาหมดนี่เลย
เฮ้อของเขาขายหมดแล้วของเรายังขายยังไม่ได้สักชิ้นเลยทำยังไงดีเนี่ย โอ้ยไงดี สวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับ
พอดีผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่หน่อยอะครับ คือช่วงนี้ผ้าทอผ้าถุงเสื้อผ้าจากมันขายไม่ได้เลยพี่
ครับแล้วแล้วก่อนอื่นคุณมาจากที่ไหนครับ
จากเกาะยอครับ
อ๋อยอเป็นกลุ่มที่ประชาชนรวมรวมตัวกัน
ใช่ครับเป็นกลุ่มตั้งแต่เกิดโควิดมาของขายไม่ออกเลยพี่
เอาอย่างนี้สิผมพอจะคิดไอเดียออกได้ช่วงเนี้ยวิกฤตโควิดใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
แล้วประชาชนก็มีความต้องการ ในเรื่องของแมส ค่อนข้างมากในช่วงนี้ โดยใช้หลักของความต้องการทางสังคมนำการผลิต ทำมันมันเป็นธุรกิจที่ไม่ได้เพียงแค่จะทำเพื่อต้องการผลกำไร แต่สิ่งที่เราทำออกไป มันจะมีส่วนช่วยให้สังคมได้รับผลประโยชน์เหล่านี้ไปด้วย
เริ่มแรกเลยเราจะมาตัดผ้าชิ้นนอกกันก่อนนะคะ เอาแพทเทิร์น ตัดออกมาแล้วก็วางทับบนผ้าได้เลย เอาเข็มหมุดกลัดค่ะ แพทเทิร์นตัวนี้เนี่ย จะเผื่อการเย็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นตัดได้พอดีเลยค่ะ ชิ้นต่อไปอันนี้จะเป็นตัวใยโพลีเอสเตอร์อัดแผ่นนะคะ ขนาด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะไม่หนาไม่บางจนเกินไปค่ะ ยังหายใจสะดวกอยู่นะคะ ตัดเท่ากับตัวแรกเลยนะคะ ตัดเท่ากับตัวชั้นนอกเลยค่ะ ต่อไปเป็นผ้าสาลูนะคะ ตัวชั้นที่สามนะคะ ตัดเท่าแพทเทิร์นอันข้างนอกเหมือนกันค่ะ ต่อไปจะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ เมื่อตัดผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาชิ้นแต่ละชิ้นมาประกบกัน อันนี้ตัวชิ้นตรงไส้กรอง ต่อมาชิ้นชั้นที่สามนะคะ ชั้นที่สองที่เป็นใยโพลีเอสเตอร์อัดแผ่นจะประกบกับผ้าชั้นแรกในด้านที่ถูกนะคะ แล้วก็จะทำการเย็บตรงฝั่งด้านบนจมูกก่อนเลยค่ะ ใครไม่ใช้ตัวใยโพลีเอสเตอร์สามารถใช้ผ้าสาลูแทนได้นะคะ เริ่มเย็บได้เลยค่ะ เย็บตัวสีขาวทั้งหมดก่อนนะคะ รวดเดียวเลย จากนั้นจะเย็บตรงฝั่งของจมูกของตัวชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองค่ะ บางคนโปรแล้วไม่ต้องกลัดก็ได้นะคะ หรือบางคนที่ยังไม่เก่งเพิ่งเริ่มหัดเย็บเนี่ยเนาเอาก่อนค่อยเข้าจักรก็ได้ค่ะ เรียบร้อยทีนี้เราจะมาประกบกันแล้วค่ะ เริ่มเย็บนะคะ เริ่มจากด้านคางมาแล้วก็เย็บรอบๆเลยค่ะค่ะ เมื่อพลิกกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเข็มหมุดนะคะ มากลัดเอาไว้ คือจัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดเอาไว้ ขั้นตอนนี้ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็เอาเข็มหมุดกลัดเอาไว้เนาก่อนแล้วค่อยเข้าจักรเย็บผ้าเย็บได้นะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เย็บรอบๆได้เลยค่ะ
แปมไปดูแมสกันไหม
ไปไป
แมสครับพี่
เอ่อนี่ผ้าอะไรอะคะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย
เป็นผ้าทอเกาะยอครับพี่เราเราเลือกดูก่อนได้เลยครับพี่ ราคายี่สิบสองบาทครับพี่
แปมถูกมาก เอาเลยไหม
ซื้อปะ
เอาดิ มีโปรโมชั่นไหมคะ
มีครับพี่ สิบสองชิ้นฟรีหนึ่งชิ้นครับพี่
เอาสิบสองชิ้นค่ะ
ครับผม